ติจสา พะหาโวอินทนามามหาปลายเทมันโตทุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมธรรมนาทังสุปุริมาทิสังคตระโตตัทิเนนะวิรุณโกปัจจิเม นาวิรูปโขกุเวโรวุตรันทิสังจัตตารุเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาททานมานาขัง สุ สา ธุสเกกาเมจารูเปกิริสิการตเตจันตริเขวิมาเน อีเประเตจะคาเมตรุวนาคาเนเกอวัตุมิเกเตภุมา จายันตุเทวาจลทาลวิสเมยคาคันธปนาคา ทิสันตาสันติเกยังมุนีวรวาจนังสารโหเมสุนันตุ ธรรมสวนากาลุยัมปทันตาธรรมสวนากาลุ ยัมปทันตาธรรมสวนากาลุ ยัมปทันตา ในบัดนี้ขออัญเชิญ เทพยดารักทั้งหลายทุกคนทุกแห่งทุกจันฟ้ามหาสมุทร ตั้งแต่ลุกขเทวดาซึ่งเป็นเทวดาประจำต้นไม้น้อยใหญ่ ภูมิเทวดาเทวดาที่รักษาภาคพื้นดินทั้งหมด อากาสะเทวตาเทวตาที่รักษา อันได้แก่ท่านจาตุมหาราชจาวตึงสา ดุสิตยามา นิมานรดีปรนิมิตวดี ตลอดทั้งรูปภพ 16 ชั้นและอรูปภพ 4 ชั้น เจ้าบ้านผ่านเมืองทั้งหมดแห่งนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ตั้งแต่ละวะจักรราช พร้อมทั้งสิงหนวัต พ่อปู่เชียงดาว สัพพวิญญาณทั้งหลาย คนลับแล และภพภูมิทั้งหมด จงได้อนุโมทนาในกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะทำการสรงน้ำซึ่งพระบรมสารีริกธาตุเจ้า ของสมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมบรมจักรพรรดิพุทธมหาราชา อันเสด็จมาโดยปาฏิหาริย์ ขอเทพยดารักษ์ทั้งหลาย ได้เสด็จมาโมทนาในกุศลนี้โดยทั่วกัน นั่นแรกว่าอันข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทำการ ละเมิด ก็ขอสุมาคารวะ กับพระแก้วเจ้าทั้งห้าประการ ขอบาปกรรมอันนี้จงหมดสิ้นไป สาธุสาธุโอกาสะพันเตข้าแต่พระปัญจรัตนะผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าทั้งห้าประการ โตนันตโรงอนันตาที่คุณญาณหาที่สุดบ่ได้ เป็นที่ไหวและสักการะบูชาอันมีองค์พระสัทธาสัพพัญญูพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า พระมหาทินธาเจ้าเจดีย์ไมตรีมหาโพธิรุกขา พระมหาอุปคุตเถระเจ้า อันจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีที่ถีอันวิเศษเหตุว่าเป็นเดือนเมษา เมงข้างบ่เป็นวันสงกรานต์หมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้กาทั้งหลายก็ได้ปากันพนงคงฝ่ายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมัทุปุปาราชาดวงดอกเก้าตอกดอกไม้ลำเทียน มาวางเวียนไว้เหนือขันปั้นเป็นห้าปูนโกทางส่วนปัทมวิภาคขันปูนเบื้องต้นหัวตี ผู้ข้าทั้งหลายจักขอน้อมถวายบูชาแล้วจักขอสุมายังองค์พระมุนีตนศักดิ์สวัสดิ์กับทั้งพระบทพระบาทและพระสรีระธาตุเจ้าเจดีย์กับสังไม้สรีมหาโพธิ์มีหลายโกฏนานา ส่วนทุติยาขันผู้นั้นส่วนสองผู้ข้าทั้งหลาย ของน้อมนำมาถวายบูชาและจักขอสู่มายังพระนวโลกุตรธรรมเจ้าเก้าประการสิบกับทั้งพระปริยัติธรรมอนุลาเลิศแล้วอันเป็นดวงประทีปแก้วสองมักกะตัง ส่วนตาทิยวานขันผู้นั้นส่วนสามงามบ่อเศร้าผู้ข้าทั้งหลายจะขอบูชา และจะขอสู่มายังคุณพระสังฆเจ้าอันมีคุณแห่งพระอริยสังฆเจ้าหมายมี พระมหาอัญญาโกณตัญญาโคตเก้าเอตริอัตลาภต่อเต้าถึงสมมุติสังฆเจ้าเป็นปริโยสารส่วนจตุทวารขันปูนันส่วนสี่งามล้นตีบ่อาจักสังขยาผู้ข้าจักขอถวายบูชาแล้วจะขอสุมายังพระกรรมฐานเจ้าทั้งสองอันเป็นของแห่งสัมมณกรรมกรรมถกรรมฐานและกองแห่งวิปัสสนาธรรมดวงวิเศษ อันเป็นเหตุคือปัญญาสัตว์ทั้งหลายได้ไปหอดเวียงแก้วยอดมหานิรปาน ส่วนปัญจมวานขันปูนอันส่วนห้าผู้ข้าทั้งหลายจะขอถวายปูชาแล้วจะขอสุมา ยังคุณพระปิตาคุณพระมารดาคุณปู่ย่าตายายคุณผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายและคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายตั้งแต่ครูเก่าและครูไป ทั้งครูตายและครูยัง อาจาริยะอาจาริยังเจ้าทั้งหลายผู้ได้สั่งสอนอย่างโลกิยะผู้ได้สั่งสอนอย่างโลกุตระผู้ใดสั่งสอนอย่างอักขระพยัญชนะกาตาทั้งหลายผู้ใดสั่งสอนอย่างสมถกรรมฐานวิปัสสนาธรรมกรรมฐานสลาบต่อเต้าถึงครูบาอาจารย์ปัจจุบันนี้ไซผู้ข้าทั้งหลายก็ขอยกมือ10 นิ้ว นบนอบไหว้และลวดขอปูชาสุมาหลอนว่าผู้ข้าทั้งหลายได้ประมาทตั้งแต่อเนกจาติหากหลอนมีด้วยกายวจีและมโนกรรมได้ประมาทในอริยปาทะสังสี เมื่อได้นั่งนอนยืนเตี่ยวผู้แจ้งที่ได้กระทำก็ดีบ่ผู้แจ้งที่หากได้กระทำดังนั้นก็ดี ผู้ข้าทั้งหลายก็กลัวเป็นโทษขอพระแก้วเจ้าทั้งห้าจงโปรดขุนนา มีธรรมเมตตาไหวหน้าเป็นปฏิกหะฮับเอายังเครื่องปรมิตรปูจาสุมา แห่งผู้กาทั้งหลายแล้วขอจุงขมาลาลดพดเสียยังโตสะปมาสธรรมกรรมทั้งหลายคือกลายเป็นนัตถิวิปาโกอโหสิกรรมขออย่าคือเป็นนิวารณธรรมกรรมอันแก่นกา อันจักห้ามเสียยังหนทางอันจักไปสู่เมืองฟ้าและเนรปาน เสียแก่ผู้ข้าทั้งหลายนั่นจุงเพียงมีเตียงแต่ดี ด้วยมีแต่น้อยอยู่กาวจระปันตินักผ่านเจ้าทั้งหลายผู้งานเป็นมาแล้วแต่ปางก่อนได้สักการะปูชาสุมา เถิงแก่องค์พระแก้วเจ้าห้ากูทากันมีองค์สรีทรัพย์ปัญญูพระพุทธเจ้าเป็นประธานอันแม่ปูดฝานดังนี้แล้วได้เสพสร้างเสวยอย่างนี้สันตะพละอานิสงส์มีด้วยประการฉันใดก็ดีขอจงเมื่อผู้ข้าทั้งหลาย จงได้เสพสร้างเสวยอย่างนี้สันตะพละอานิสงส์ป้าเป็นดังโยคาวจรอริยาสัพพุริสเจ้าทั้งหลายผู้มันเป็นมาแล้วแต่ก่อนนั้นจุงจะมี ด้วยเตจะปุญญะละวายสีอันผู้กาทั้งหลายได้สักการะปูชา ขอจงฮือได้รำงับดับเสียยานอุปัทวะกังวลอันตรายภัยยะต่างๆอันมีราชภัยโจรภัยมนุษยภัยอมนุษยภัยอัคคีภัยอุทกภัย วาตภัยรู้กันตรภัยภัยยะอุบาทยะสังเคาะเจ็บเคาะไม่เคาะไข้เคาะหนาวเคาะผีเดือนวันยามือดับม้วยมิ่งปลาไก่ดับจากกายะตนตัวและจิตใจแห่งผู้กาทั้งหลายอย่าได้เสสลอตั้งแต่มโหตกาละวันนี้ยามนี้วันผู้วันเออสิบยือสิบยือวันจักเป็นไปไปหน้าก็ขอผู้กาทั้งหลายที่สุขกายสุขใจไม่มีโจกมีใจ ก็ได้มีโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามขอลูกมีอายุมั่นขวัญยืนจำเริญด้วยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามผู้ที่จำเริญไปใจใจก็ขอลูกปันแม่หาก็ขอลูกปันใดขอลูกผู้กาทั้งหลายคือดูต่างกินดูต่างไว้คือดูต่างได้และเป็นตาลแม้ว่าจักอยู่ก็ขอคือมีใจแม้ว่าจักไปก็คือมีโจมีลาภมีใจยะพระแปรข้าศึกศัตรูเป็นที่ฮักและเมตตาอินดูคุณนาแก่กูลและเทวดาได้อยู่ก้ำจูวรพระพุทธศาสนาไปใจใจก็คือได้เป็นปรวะปัจจัย อันมีพระนิพพานเจ้าเป็นยอดนั้นจึงจะมีเพียงแต่ดี เตจะบุญญาลาสีนินาผู้ข้าจะขออุทิศบุญกุศลไปหายังบูรพมหากษัตริยธิราชเจ้า บูรพาจารย์เจ้าทั้งหลายขาบต่อเต้าถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายญาติกาขกูลวงศาทั้งหลายพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรพระภูมิเจ้าที่เจ้าจตุโลกบาลต่างสี่เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายอ่านหักษายังวัดวาศาสนาเสียจุติตลาบต่อเต้าถึงภูมิเทวดาลูกเทวดาปปตาเทวตาอากาสเทวตาชกามาวจระเทปินอินพรหมยมราชพุทธนาคนาคนาทีกับนางนาไทยธรณีตนจำบุญตนจำบาปตนจำน้ำหยาดหมายตาลขอจุงมาปัตตาอนุโมทนาในทีข้ากะลาบัดนี้ยามนี้ นั่นจูงจากมีเพียงแต่ดีๆบัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายจะขอถวายบูชา สู่มาเป็นมัทธภาษาบาลีดังนี้ ตั้งใจ ใจ ว่าตามพันเตภควา
ภันเตภควา
ข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอโอกาส
โอกาส
อาราธนา สงน้ำ
สงน้ำ
ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุ
ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุ
ของสมเด็จพระเจ้าองค์ปฐม
ของสมเด็จพระเจ้าองค์ปฐม
เป็นประธาน
เป็นประธาน
ขอพระลานิสงส์นี้
ขอพระอานิสงส์นี้
ขอให้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงมีความสุขกาย
จงมีความสุขกาย
ใจ
ใจ
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
พุทธสัง วิหารตัง
วิหารตัง
ปุญญังวทามิ
ปุญญังวัฏามิ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พุทธ
พระพุทธ
ไตรรัตนญาณ
ไตรรัตนญาณ
มณีนพรัตน์
มณีนพรัตน์
ศรีสหัสสะ
ศรีสหัสสะ
สุธัมมา
สุธัมมา
พุทโธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
ยะถาพุทโธนะ
ยะถาพุทโมนะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
อัคคีทานัง
อคีทานัง
วรังคันธัง
วรังคันทัง
สีวลี
สีวลี
จะมหาเถรัง
จมหาเถรัง
อหังวันทามิ
หังวันทามิ
ทูระโต
ทูระโต
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
ธาตุโย
อาตุโย
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพโส
สัพพโส
ทะ
พุทธ
ธัมมะ
ธัมมะ
สังฆะ
สังฆะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ก็บอกว่าไง
อยู่แม่มาลัย
รอเดี๋ยว พุทธิยัญญกุมาเอกราชาทิสวันโนปัสวิปปาโสกันตังนมัสสามิหริสวรรณังปัสวิปปาสังตยัสสกุตตาวิเรมุติวสัง เยพระมนาเวทพุสพะเมเตเมนะโมเตสมังปาระยันตุนะมัตุพุทธานังนะมัตุภูติยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสวริตังยตวาโมโลจรติเอสนาอเปตยัญจกุมาเอกราชาทิสวันโนปัทวิปปาโสกันตังนะมัสสามิอธิสวันนังปัทวิปปาสังตยัจกุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทพุสพะธเมเตเมนะโมเตจมังปาละยันโตนะมัตุพุทธานังนะมัตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสวริตังนตวาโมโลวาสมัคคปยีติก็ขอพระอาทิตย์เทวาเทพบุตรจงมาโมทนาในกุศลนี้ พร้อมกันนี้ได้อวยชัยให้พร ที่เป็นบาปเคราะห์จงกลายเป็นสุขเคราะห์ที่เป็นสุขเคราะห์แล้วขอจงบังเกิดอินทพระเดชูชัยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ยันทุนนิมิตังอวมังคลันจะโยจามนาโพสกุณัสสัทธุปาปะปะโพตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุ ขอพระจันทร์เทพบุตรจงอโมทนา ยัสสานุภาวโตยขานิวัฏเสนติพีธนังยติเจวานิยุนชันโตรตินทิวะมตันทิโตสุขังสุปฏิสุโตจะปาปังกินจิตปัสสติเอวมาทิกุณูเปตังปริตันตัมพนาเม อิติปิโสภควายาตรายามดีพระอังคารเป็นสีสวัสดีลาโภนโมพุทธายะ สัพพสีวีชาตีนังทิปมันตากทังวิยยนาเสติวิสังโกลังเสสัญจปีปริสยังอนักเกตมิสัพพะสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสปินิวาเรติปริตันตัมพนามเห อิติปิโสภควายาตรายามดีพระพุทธเป็นสีสวัสดีลาโภนโมพุทธายะ ยะโตหังภคินิอริยายะชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจินจะปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสเจนะโสติเตโหตุโสติสัพพะ อิติปิโสภควายาตรายามดีพระเสาเป็นสีสวัสดีลาโภนโมพุทธายะ ปณิธานโตปถายะตถาคตสะทัสสะปารมีโยทัสสะอุปปารมีโยทัสสะปรมัตถปารมีโยปัญจมหาบริจาเกติโสจริยาปัจฉิมภเวทัพภาวะคันติงชาติงอภินิขมานังปทานจริยังโพธิปลังเกมารวิทยังสพันวิทยานาปฏิเวทังนวโรพุทธรัสเมติสัพเพปิเมพุทธคุเนอวัชิตวาเวสาริยาติสุปกรันเรตุติยาภรติงปริตังกโรโตอายสมานันเถโดวิยการุญจิตตังอุปัสเปตวาโกติสตะมหาเสตุจักรวาลิมุเทวตายัสสานัมปฏิคันหันติยัญจะเวสาริยัมปุเรโรคามหุสาทุปิกะสัมภูตันติวิธัมปยังคิปมันตรสาเปติปริตันตัมปนามเห อิติปิโสภควายาตรายามดี พฤหัสเป็นสีสวัสดีราโคนโมพุทธายะ กินนุสันตรมาโนวราหุจันทังมมุญยสีสังวิครูโปวคัมมกินนุปีโตวติสติสัจคาเมภเรมุทธาจีวันโตนะสุขังละเปพุทธคถาภิกีโตมหิโนเจมุนเจยะจันทิมันติกินุสันตรมาโนวราหุสุริยังปมุญยสีสังวิครูโปวคัมมกินนุปีโตวติสติสัจถาเมภเรมุทธาจีวันโตนะสุขังละเปพุทธคถาภิกีโตมหิโนเจมุนเจยะสุริยันติอิติปิโสภควายาตรายามดีพระราหูเป็นสีสวัสดีลาโภนโมพุทธายะ อัปปสันเนหินาทสะสาทเนสาธุสมเตมนุสเสหิจันเทหิ สทากิพิสการิพิปริสานจะตัสนะมหิงสายะตคุติยายันเทเสติมหาวีโรปริสันตัมพนามเห อิติปิโสภควายาตรายาดีพระสุขเป็นสีสบัติดีลาโภนะโมพุทธายะจยันโตโพธิยามูเลสัตยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิทโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาทิตปลังเกสีเสปตวิภูคะเลพิเสเกตปพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุบหุตโตจตุยิทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินานิกัตวานรพันตเตปทักขิเน ไว้เคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์หามยามร้ายก็หมดไปสิ้นไป ให้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรอันตรธานสูญหายและขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงปรากฏบังเกิด ด้วยบารมีแห่งสมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมบรมจักรพรรดิพุทธมหาราชาได้แผ่เมตตาขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบริวารผู้เกี่ยวข้องทั้งหลาย และจงไปถึงซึ่งชาติศาสนา และสถาบันแห่งพระมหากษัตริย์เจ้าขอยังยืนยงดำรงอยู่ตลอดไปและขอให้ศาสนาแห่งพระพุทธเจ้าจงยืนยงดำรงอยู่นับตั้งแต่บัดนี้พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ ขอพระสยามเทวาธิราชเจ้าทั้งหลายจงมาโมทนาในกุศลนี้โดยทั่วกัน อุอมะโอมณีปัทเมหูมะออุอิสวาสุสุสวาอิอุอมะโอมณีปัทเมหูมะออุอิสวาสุสุวาอิ อุอมะโอมณีปัทเมหูมะออุอิสวาสุสุสวาอิ ขอมหาเทพ ทั้งหมด พระศิวะพระนารายณ์พรหม ได้แผ่เมตตา มาร่วมโมทนาในกุศลนี้โดยทั่วกัน